พูดถึงเรื่องของ Project RISE 90 วันนะคะ เจาะเวลาทะลุฝัน 90 วันเปลี่ยนชีวิต โปรเจกต์นี้นะคะ ขอบอกเลยว่ามันไม่ใช่การที่จะมาบอกว่าจะหาเงินยังไงนะ มันไม่ใช่เลย แต่คุณนะคะ จะเปลี่ยนทั้งหมดเลยค่ะ เปลี่ยนทั้งหมดเลยนะ เพราะพวกเราคือพลังงาน และถ้าเราเปลี่ยนพลังงานได้ ทุกอย่างจะเปลี่ยนค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นมนุษย์แกมมานะคะ เป็นคลื่นความถี่แกมมากัน แล้วไม่ว่าคุณจะปรารถนาอะไร คุณจะได้ทุกสิ่งทุกอย่าง มันไม่ใช่แค่การใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ แต่มันคือคลื่นพลังงาน และใครอยากรู้เรื่องนี้นะคะ คอมเมนต์มาจะส่งคลิป YouTube ให้ดูนะคะ โปรเจกต์นี้ใครอยากที่จะเปลี่ยนแปลงจากภายในนะ ไม่ว่าคุณป่วยอยู่ คุณก็จะหายป่วยและดีขึ้นเรื่อยๆนะ บอกเลยตอนนี้ผ่านมา 5 วัน ช่วงแรกเนี่ยมีอาการนะ เหมือนกระทุ้งพิษหลายๆคนเจอค่ะ รวมทั้งครูภัฐก็เจอด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ที่มีอาการเหมือนจะอ่อนเพลีย ปัสสาวะบ่อยหิวน้ำบ่อยอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องปกติและตอนนี้ก็กลับมาหน้าตาสดใสกว่าเดิมด้วยเห็นไหมคะหน้าตาสดใสกว่าเดิมนะ ใครนะคะ อยากจะอ่อนวัยลงเด็กลงนะคะ อยากจะมีเพื่อนมากขึ้น อยากจะร่ำรวย อยากจะรวยเพื่อน อยากจะมีเพื่อนมากขึ้น อยากจะมีเพื่อนมีสังคมดีๆ มีแต่เพื่อนดีๆนะคะ คุณต้องเข้าโปรเจกต์นี้เลย ได้เจอแต่คนดีๆ แล้วคุณก็จะมีอะไรดีๆ มีโชคลาภมีอะไรดีๆ เข้ามามากมาย ไม่การันตีนะ ว่ามันจะดีแบบไหน แต่มันดีขึ้นแน่นอนนะ และคิดว่าถ้าคุณตั้งใจดี มันดีในทุกด้านด้วย ใครสนใจจะเข้าโปรเจกต์นี้นะคะ ติดต่อมาค่ะนะ ไม่ได้รับทุกคนนะจ๊ะ ขอบอก คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ หรือทักกลับไปคุยกลับไปกับคนที่ส่งคลิปนี้ให้กับคุณได้เลยนะคะ ขอบอกเลย ใครพลาดก็พลาดแล้วพลาดเลยจ้ะ